บ้านเขายังไม่สวย
คนนี้ใคร
ทานได้
อัน
สวยมาก
อะไรอ่ะ
นี้แม่พี่อันนี้เขา
มึงไปอยู่ที่เขาทานเยอะๆกันนะ
นี่ลูกใครเนี่ย
เฮ้ย
มึงไม่ต้องมาโอ้โชว์อย่างนี้เลย
สวยอ่ะ
ลูกหมาบ้า
เอาสวยอ่ะอยากขอจีบได้ไหม
ไอ้ลูกหมาบ้า
อ่ะให้ดูก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ดูก่อน
พูดท่าทาง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้เขาพูดหยาบน้ำหมอเอาขนมไหมเอา
โทษนะครับอร่อย
โอ้ขอบคุณค่ะเธอซื้อมาเหรอ
ขนมไหม อันนั้นเออ
เนี่ยใคร
ทานได้ครับ
เรื่องของกู
อ่ะดูก่อนสิ อ่ะลองดูดีๆดูดีๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆน้ำหมอดูก่อนดูดิ
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
นะ อ่ะน้าหมอดูก่อนน้าหมอดูก่อนใคร
น้ำหมอดู น้ำหมอดูก่อนใครเนี่ย
หัวกูเว้ย
เอ้ยสวยนะ
เออ
กูไม่ใช่ควายอย่างมึงว่า
โอ้ย
คนนี้ คนนี้คนนี้แล้วคนนี้
มึงอะควาย
คนนี้ก่อนนะหมอคนนี้ใคร
น้ำหมอดูซิคนนั้นใครดูซิใคร
เนี่ยคนนี้ใคร
เจ๊จุก
ใช่เจรัตดาจริง
จริงเหรอครับ
โอ้เดี๋ยวเขารู้เรื่องนี่
จริงจริง แม่พี่เขาเรียกเจ๊จุกไงแม่พี่ชื่อเล่นชื่อจุก
ทานได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
อุ้ย
โอ้ยสวยมากเลยนะ
นายตาย
อร่อย
ช็อกพอช็อกปุ๊บก็หลุดหมดเลย
ไปเลยนะ
สามีก็เทคโอเวอร์ไปหมดเลย
ช็อกนี่คือเสียใจเหรอหรือว่าช็อกก็
เสียใจเพราะเห็นสามีโดนทำร้ายไงโดนแทงไงโดนแทงพุงแล้วก็แบบเอามีดกรีดปากเขาเลยตกใจสุดขีดเลยอะ
ก็เลยช็อก
ก็เลยช็อกเลยแล้วก็น็อกหายไปเลย
แต่แฟนเขายังอยู่
อยู่ค่ะอยู่แต่ว่าแฟนกับลูกเขาไปกินเขาไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
อ๋อพอเขาช็อกแล้วก็ทิ้ง
ใช่
ป้าน่ารักมาก
แล้วทั้งที่มันช็อกก็เพราะว่าเห็นสามีถูกทำร้ายนะ
อ่าอ่าอ่าใช่
ไปไหมครับ
ต้องทาน
คุณนายมากทรง
คุณนาย
พี่พอดี
คุณนายแบบ
เขาทรงคุณนายเลยค่ะ
พี่พอดี
ทรงคุณนายผู้ดีมาก
ต้อง ครับ
เป็น คุณนายเก่านะเราอะรู้ตัวไหม
อะไร
เป็นคุณนายเก่านะเนี่ยสวยมาก
ฉันเป็นยังไงฉันก็ต้องพูด วันนี้ก็ดีนะ
อืม
เดี๋ยวมาพูดกับเขาอย่างนี้นะ
เออ
อันนี้ลูกใครลูกเจ๊จุกใช่ไหม
ไม่ตอบ
ใช่สิลูกเจ๊จุก
พี่พอดีกินไหม
ไอ้บ้า
เนี่ย
ส่วงนะ
มันเปรี้ยวป่ะ
อืม
ไปกินไหมให้ป้ารัตนากินเห็ดกินไหม
ป้ากินแล้วหนึ่งชิ้น
อร่อยไหม
โอเคตามไปแล้วจ้า
อีกนิดหนึ่งไหมครับ
ไม่เป็นไร
เนี่ยบ้านพี่ที่สิงห์บุรีเนี่ยท่วมละชั้นสองละ
โอ้วันนี้เหรอครับ
ใช่ตอนเนี้ย
โอ้โห
ต้องกลับไปนอนแล้วเพราะรู้สึก
เข้าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้
ภูมิหมดแล้ว ไม่งั้นพรุ่งนี้ป่วยแน่
เนี่ยน้ำหมอเนี่ยบ้านน้ำหมอท่วมจริง
แต่ มึงพูดถึงมารู้ดีเลย
ๆไม่เชื่อกูแล้วหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง
เอาทาน
ผมทานนะครับ
อ่ะน้ำหมออ่ะน้ำหมอ
เอาทาน
ไปบ่ายนู่นแหละ
รับน้ำหมอรับนะ
ทานเถอะไม่เป็นไร
เงา
โทรไม่ได้นะ
รอเขาจนจบ
นะทานเลยนะทานเลย
อ่ะ
มาก
ไม่งั้นตายแน่
จะได้มีแรงครับ
เนี่ยน้ำท่วมที่บ้านที่สิงห์บุรีตอนเนี้ย
ทำไมพูดอย่างนี้นะ
ตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มีแรง
ชั้นหนึ่งไปแล้ว
โอ้น้ำท่วมแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยจะอยู่ยังไงเนี่ย
มึงไม่ต้องอยู่สิ
เนี่ยน้ำท่วมแล้ว
โอ้ย คุณก็ไม่ต้องอยู่สิ
อ่ะแล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ
ไปอยู่ที่อื่น
โอเค
เนาะ
อันนี้คือบ้านเขาไหมครับ
สวัสดี
ใช่
วันนี้ก็ไม่
ครับทุก
ค่ะบ้านตา
เกลียด
คน
ยายพวกพี่เขาก็อยู่ใช่
อ๋อบ้านตายาย แต่บ้านเขาจริงๆ
เออ สามีกันเลิกกันไปแล้ว
อ๋อ
เป็นไงครับ
ดี
เอาน้ำไหมครับ น่ารักเนาะป้า
กินใหญ่เลยนะ
อะไร
กินใหญ่เลยนะ
ใช่ป้าน่ารักมากทุกคน
มึงแดกมึง
จ่ายตังค์เขาหรือยัง
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงเลี้ยง
เอาขนมเขามากิน
เนาะ
เอาไม่ต้อง
ฟรีได้ไง
อันนี้เป็นคนดีไหมคนนี้เป็นคนดีไหม
เขาพูดอย่างนี้พี่จะบอกพี่โนด
เป็นคนดีไหมครับ
เป็นคนดีไหมคนเนี้ย
ไปวัดบ่อยๆไง
<laughs> อะไรนะปอไปวัดไปวัด
<laughs> ไปวัดบ่อยๆไปวัดบ่อยๆนะ
<laughs> ไปวัดไป ไปโบสถ์คริสต์อะเหรอ
ถามทำไมอ่ะ
ไม่เขาสวดยังไงอะโบสถ์คริสต์อะ
ไม่บอกไม่พูดหรอก
อืม
ไอ้เป็นเลิศไม่ต้องมาถาม
แต่คนนั้นเขาสวยเนาะ
ไหน
เนี่ยคนเนี้ย
โอ้ไม่ ต้องชี้พี่สาวเรา
พี่สาวเหรอครับ
นี่คนนี้ก็ดีเลิศ
เป็นพี่สาวเป็นพี่สาว
อ๋อเป็นพี่สาว
เป็น
บางทีก็เป็นน้อง
พี่สาวดีก็ดี
บางทีก็เป็นน้องแล้วแต่อารมณ์
ครับ
ก็ดีเลิศนะเขาทำอะไรถูกต้องดีจังเลย
อืมวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
10 กว่า
สิบกว่า
สิบเท่าไหร่บอกเขาไป
<laughs> คุยกับผู้ยาวแล้ว10 กว่า
บอกเขาไปเลยเราอายุสิบเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
สิบเท่าไหร่ครับ
15
อ๋อ
อุ้ย
ยังไม่นางสาวเลย
น้อง
เออ
อืม
น้องรัตนา
ไอ้ควาย
โอ๊ย
โอ้ยดูพูดเนาะ
อ๋ อเรียกเราน้อง
น้องทำเฮียอะไร
เฮ้ยใจเย็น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 นะใจเย็น
เฮ้ย พี่โนดพูดแล้ว
ขอโทษครับ
พี่โนดพูดกับตำรวจแล้ว
ขอโทษครับ
พระสงฆ์ที่บ้านนะโอ้โหดีใจหมดเลย
เป็นคนดีครับ เป็นคนดี เอาอีกไหมครับอีกชิ้นหนึ่งไหม กินจะได้มีแรง
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
ได้
เอาน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่ อยู่กับทั่วนะ
ครับ
ดี
ตามสบายนะครับ
ขอพระคุ้มครอง
สาธุ
เดี๋ยวจะสวดเยอะๆเลย
ครับผม
เป็นจิตใจอย่างเงี้ยพระจุนเจือมากเลย
อ่าผมเป็นคนดีไหมครับ
ดี
เฮ้ย
อะไรนะ
ป้าบอกว่าฟอร์ดเป็นคนดี เห็นไหมล่ะ
ไม่ดีหรอก
นี่อยู่ข้างป้า
มึงไม่ดีมึงก็ไม่ต้องพูด
คนนี้ไม่ดี
เอ้ยว่าเขาไม่ดีหรือมึงดีเหรอ
เออ
ดีสิคะ
แหละ
<laughs>
โอ้ยพระจุนเจือเรามากเลย
ครับ
ดีแล้วก็สวยด้วย
อืม
เอ้ยไม่ต้องพูดนะ
สอนหน่อยครับช่วยสอนน้องหน่อยครับ
บ้านเราเจ๊จุดหาด้านในมันก็เต็มที่
อืมสอนคนนี้หน่อยครับสอนหน่อยครับ
ไม่ต้องสอนหรอก
เขาแบบทำยังไงถึงจะแบบเป็นคนดี
โอ้ทำสิ่งดีๆ เด็กคนแบบยัง
50จ้ะ
โอ้ยไม่เอา
<laughs>
เก็บเงินได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
เก็บเงินไม่ได้เลยเก็บเงินปุ๊บไม่เอาไปเก็บเงินปุ๊บไม่
เก็บเงินปุ๊บป้าบอกว่าไม่เอาเลย
ดีมากเลย
เอาปั๊บเลย
ก็เจ๊มีแบงค์พันหนูเห็นน่ะ
โอ้ยกูไม่ให้มึงอ่ะ
เอามาเดี๋ยวทอนให้
ไม่ต้อง
ไว้ไปกินไหมน้ำอ่ะ
เออไม่ต้องแดกก็ได้
อืม
ของคุณได้
มาเดี๋ยวผมซื้อให้บอกผมซื้อครับผมซื้อ
โอ้ย
50จ้ะ
50
โอ้ยกูให้มึงเลยอ่ะ
นี
นี่
่
อันนี้ครับ
เขาก็จ่ายตังค์เห็นไหม
เอ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ
กิน
ผมซื้อ
น้องหมอเขาให้แล้ว
ฟรี
ผมซื้อให้ป้า
เขาให้
โอเค
โอ้ยกินฟรี
ขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยัง
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับ
กินฟรี
ผมซื้อให้ผมซื้อให้
กูแดกตีนมึงอย่าพูด
เออ
โอ้ยเขาจ่ายให้ตั้ง 50
เอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โนดพูดเลย
กินไปติดคอแน่ๆ
เออ
เนาะ
ให้เขาจ่ายให้อ่ะ
พูดไม่เพราะเลยนะพูดไม่เพราะเลยนะ
ดีนะ พูดไม่พอนะพูดทำไม
เออดื่มก่อนครับดื่มน้ำก่อนครับ
โอ้ยพระรู้เรื่องหมดเลยในวัดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งบ่นดื่มก่อนเดี๋ยว
ดื่มก่อน
โอเค
สำลัก
จะได้มีแรงครับ
100อึกละ
มึงก็ร้องมึงไปเอาที่กูสิ
เอาจากเจ๊100
ต้นตีนแน่ เดี๋ยวมึงก็มาฉี่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
พูดอย่างเงี้ยมึง
ดื่มก่อนเร็วดื่มก่อนเลยหนูวางแก้วน้ำไว้ให้มาเดี๋ยว
ดื่มก่อนครับ
จ้ามาจ้ะ
อ่ะจิบไปจิบไป
โอ้ อยากทำตัวละ
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนึงก็500พอดีเลย
อืม
จัดการ
หยอกหยอกเก่ง
เดี๋ยวมึงอะโดนแน่เลย
เอามา 500
ที่วัดนี่แหละพาทุกคนพูดไปเลย
เอามา 500
เอาส้มอีกไหมครับ
มาสิ
เอ้ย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 
โอ้โหโง่โง่
เอาอีกชิ้นไหมครับ
โอ้โหขึ้นเสียง
ใจตรงโบราณมาก
โอ้โหมาเต็ม
พี่จอก็จะจัดการหนูแล้ว
ยืนไม่ไหวแต่เก่งจัง
เอาไหมครับ
เนาะเนาะยืนก็ไม่ไหวแต่เก่งเก่ง
คนนี้น่ารักมากเลยนะไม่พูดอะไรถึงเธอ่เลย
ใช
ไม่เห็นน่ารักเลย
ไม่น่ารักมึงรักทำไม
เออ
โอ้ยไอ้บ้า
คนนี้น่ารักนี่
โอ้ย
คนนี้น่ารัก
เฮ้ยมึงอย่าพูดนะ
เออ
ไอ้บ้าสวนสมอง
อืมส่วนสมอง
แกก็พยายามสรรหาคำด่าเนาะ
เก่งนะ
แกก็พยายามสรรหาคำด่านะ
ป่ะครับ
โอ้ย
อีกชิ้นหนึ่งไหมครับ
เอาเหอะ
เขาไม่คิดตังค์เขาไม่คิดตังค์
ไม่เอา
ให้ตังไป1,000อยู่ไหนแล้ว
พันมีที่ไหนอะ
ที่ให้ตอนบ่ายไง
โทษตีนมีอะไรให้กูล่ะ
อ้าว
ลืมแล้ว
จำไว้จำไว้
จำไว้จำไว้
โอ้ยเรารู้เรื่องดี
ลืมแล้วอ่ะ
เออเขาบอกว่าจำไว้เรารู้เรื่องดี ผมอยู่ข้างป้า
โอเค
ไม่อยู่ข้างคนนั้นหรอก
โอ้ ศักดินมีแล้วล่ะ
ใช่
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
ด้านในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ให้เขาพักบ้างเหอะเรียกทั้งวัน
เรื่องของกู มึงแหกตูดพูดทำไม โอ้ยมึงอย่าพูดนะ
เขาเหนื่อยกันแล้ว
กูรู้หมดเลยใส่ลุงคิดรู้เรื่องหมดเลย
เขาไม่
อืม
พี่สาวมีเช่นนี้เช่นนี้ไปบวกคนนี้คนนี้พูดให้ฟัง
ได้แบบ พูดเก่ง
อันนี้เป็นแฟนป้าเหรอคนนี้
ไง
เป็นแฟนเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
แฟนมึงว่าไปเลย
ลูกครับ เออรู้เลยนะเห็นไหมล่ะ
รู้ด้วยอ๋อเขาเป็นแฟนกันเหรอเจ๊
เอ้ย
เหรอ
อีหน้าอย่างนี้มันจะมีแฟนที่ไหน
อุ้ย
พารู้นะ
เขาสวยนะ
เอ๊ะสวยประเภทไหนเธอสวยไหม
ไม่สวยจ้ะ
อ๋อไม่สวยก็อยู่อย่างนี้ไป
ไม่สวยก็อยู่แบบนี้ไป
เจ๊โคตรแรงเลยอ่ะ
โอ้ยพี่โนข้างๆเราหมดเลย
ใช่ครับ
อุ้ยเจ๊แรงมาก
โอ้ยพี่โนรู้เรื่องหมดเลย
อ้าวจะไปจับมือเขาสิไปจับมือเขาทำไมล่ะ
จับได้ครับจับได้เออเห็นไหมล่ะ
กูจะจับอ่ะรู้เรื่องอ่ะ
ว้ายแอบชอบเขานั่นน่ะ
รู้เรื่อง เขาดีรู้เรื่องกันอ่ะ
จับ
ว้ายจับมือผู้ชาย
ควาย
<laughs>
มึงพูดภาษาอะไร
เขาบอกว่า
พูดภาษาอะไรอ่ะแล้วเธอพูดภาษา
จับมือผู้ชายเฉยเลย
เออ ขอ energy แบบนี้ได้ไหมพี่ไพลี่เวลาอยู่กับพี่ไพลี่ขอ energy แบบนี้ได้ไหม
โอ๊ย ฉันตายก่อนพอดีอ่ะ
ไม่ตายมึงอาจจะตาย
<laughs> มีแต่คนชอบเลย
คุยกับแกได้นานดีนะ
ชอบชอบเขาชอบ
ไปถึง3-4 โมงเย็นไม่เข้าใจ
อะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไรอ่ะ
แล้วมึงมาพูดอะไรอ่ะ
เออ
ทำปากมุมมิบอะไรอ่ะ
โอ้ยนะ
นั่นแหละครับ
ทำปากปากธรรมดาแล้วมึงพูดจะทำจะทำจะทำ
เออทำ
อย่าทำปาก
ยี่อะไรอ่ะ โอ้ยพูดอย่างนี้นะพระก็รู้ใครเป็นใครยังไง
ใช่ครับ
ใครเป็นใครล่ะ
เจ๊จุกเหรอ
แม่มีอะไร
ดีเลย
นั่นแหละครับ
เจ๊จุก
ผมอยู่ข้างป้า ใช่ดีกัน
ใช้หน้าที่
โอเค
เราก็ได้นั่งว่าง
ใช่ดีเลยครับ คนนั้นไม่มีคนอยู่ด้วยหรอกใช่ นั่นแหละไม่อยู่ด้วยแล้ว
วันนี้
เขารู้เรื่องเราอยู่ข้าง
ที่ไหนล่ะไม่มีที่นี่ไม่มีพระ
ผมอยู่ข้างป้าจับมือครับอ๋อไม่จับแล้ว
ต้องเตรียมต้องอะไรเช็คเรื่องหน้าเลย
ไม่จับแล้ว
ไม่เป็นไรแม่
อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังแม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อย แม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อยแม่ อะไร
น่ารักอ่ะ
สวดมนต์ให้ฟังหน่อยสิ
นี่ครับมาแล้ว
อะไร
ไอ้ต่อครับต่อจากเมื่อกี้ครับ แต่คนดูเยอะมากเลยครับ เนาะเราอยู่ข้างเดียวกัน เนาะป้าเนาะ ใช่ครับ นี่
อะไรนะ
พระจุนเจือเรา
พระย่อมรู้
พระย่อมรู้
เรารู้อะไรดีๆหมดนะภายในบ้านนะ
เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรารู้อะไรดีๆหมด
เหี้ย
เรารู้อะไรดีๆหมดเลยภายในบ้านนะ
ตัวเราเองโฟกัสงาน
พระไม่สนใจ
ออเดอร์ถูกต้องไหม
เออพระไม่สนใจหรอก
รู้สิ่งที่อยู่ในบ้าน
หยอกเว้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เรื่อง
แล้วพูดชัดเลยนะ
ไปพูดหรือว่าไปพูด
คุยคนนั้นน่ะ
รู้สึก
สวัสดีครับ
เข้าใจเป็นเรื่องที่ไม่ได้แต่หลังจากวันนี้ก็ให้หยุดไปแล้วก็คุยเองแค่นี้ไม่ต้องคุย
น้องมานั่งดินั่งไหม
ตามสบายเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเซ็ตอะไรขึ้นมาใหม่
นี่ป้า
เพราะว่าเวลา
สวยไหมครับ
ร้านน่ะมันก็การ
ต้องถามเนาะเหนื่อยหรือยังครับ
แล้วก็การเถียงกันมองหน้ากัน
กลัวเป็นห่วงป้าครับ เป็นห่วงป้ากลัวป้าเหนื่อยครับ แต่ผมอยู่ข้างป้านะ
เท่าไหร่
น้องเราดีเรา
เขาช่วยปกป้องนะ
ช่วย ปกป้องคนนี้ก็ดี
ในบ้านเราดีมากเลยรู้เรื่อง
ไม่ได้ หาซ้ำหาซ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง
มีเสื้อขายไหมอยากได้อะเสื้อแบบเนี้ย
เลยทำงาน
โอ้อยากได้อะอยากได้ครับ
ขอมีซื้อขายเปล่า
ไม่ต้องมาอยากได้เลยมึงอยากได้มึงซื้อที่อื่น
อ้าวเมื่อกี้ยังรักกันอยู่
อ้าว
เอ
เลยอ่ะ
้ ยรักภาษาอะไรอ่ะ
เออแล้วภาษาอะไรเออ
เอ้ยภาษาเหี้ย
ใจเย็นๆนะหมอ
เอ้ยพูดดูนะ
เออรักภาษาอะไร
ไม่ได้เข้าปากสักคำเลย
อ๋อ
โหใครห้ามมันไม่ได้เลย
ไปด่าเขาทำไมเขาถามดี
ที่บ้าน
ใช่ครับผมอยู่ข้างป้าหนุ่มไม่อยู่ข้างคนนั้นหรอก โอเคไหมครับ
ได้
โอเค ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายรุ้ง
ๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคไม่ต้องถ่ายแล้ว
สวยแล้วเป๊ะเป๊ะ
เราเสร็จแล้ว
โอเค
โอเค
ทำได้อะถ้าโมทำได้
ไม่เอาผมนะ
ดี
อารมณ์รู้เรื่อง
ก็ว่างั้นนะครับ
ได้ก็มันแล้วแต่ล็อก
ป้าครับ
เรียนรู้
ดี
จ้า พี่พระรู้เรื่องหมด
รู้เลยใช่ไหม
นี่เตรียมตัวเปลี่ยนชุดนะ ใจว่า ถ้ามีคนนี้ดีอ่ะก็ถึงบอกไงก็ถึงบอกว่าให้ก็พยายามให้หอมลองทำแต่อันนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับเขาเพราะว่ามันทำไม่ได้เพราะว่ามันช้าเพราะเป็นการเริ่มต้น
น่ารักมากทุกคน
พูดคุย
ป้ารัตนาน่ารักมาก
ที่อ่ะ หวานก็ทำได้แต่เป็น
เข้ากันได้ใช่ครับเข้ากันได้
ไม่ได้
ป้าจะเข้าฉากแล้ว
หา เวลาว่างออเดอร์เดียว
ป้าครับ
ไม่ต้องพูดหรอก
ยังไม่ได้เข้าเลยบอกยังไม่ได้เข้าเลย
ไม่นะ แล้ว
เออยังไม่ได้
คนนี้เขาดีแล้ว
ครับดีครับดี
มีสิ่งทำเลยดีใจตลอดเลยไป
ครับ เยี่ยมเลย
ที่ไหนไง
ก็มันมีก็เดี๋ยวเขาจะ
รักเลย
เองไม่ต้องไป
ไม่รักก็ไม่ต้องพูด
อ้าวรักครับ
ตี
นี่อย่างเงี้ย
อย่าพูดนะ
อย่างนี้เหรอครับ
นี่เขามาทำอย่างเงี้ย
ด้านนี้หนึ่งครับ
โอ้ย ไฟดอง
ควายดอง
คอยดอง คอยดอง
ยัง อะไร
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ
เนี่ยหนูก็ต้องหมด อะไรนะ
อะไรนะครับ
หนูก็ต้องหมดเพราะพี่ไม่หมด
หมดโอเคครับเดี๋ยว
อะไร
หมดแล้วครับ
พูดสิ
คิวแล้วครับ
พูดก็พูดโทรศัพท์
คือถ่ายครับ
เขาจะกลับบ้านแล้วเขาจะกลับบ้านแล้ว
จะกลับทำไม
เอาไม่ให้กลับ
อยากให้อยู่ด้วยเหรอครับ
โอ้ยไม่อยู่ก็ได้
อ้าว
บ้านกูมีสิ่งทำดีนะ
ถ้าป้าให้อยู่ผมอยู่ได้ครับ
ไม่ต้องอยู่ก็ได้
อยากอยู่
ให้อยู่ไหมให้อยู่ไหม
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ทุกคนเดี๋ยวขอจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
สบายชิวๆอ่ะน้ำหมอบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะไปไหน
เขากลับบ้านแล้วเขา
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับทุกคน
แต่วันนั้นแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
เท่าไหร่